เส้นทางเข้ากรุงออสโล ตอนนี้ใกล้จะถึงแล้ว
For det første så blir det jo
ดูวิวข้างทางไปพลางๆก่อนนะ
Så blir det ikke billigere, og så blir det mer komplisert, og så ja.
ฟังคนข้างๆเขาคุยกัน
Det var
แปลไม่ได้นะ แปลไม่ทัน
Det er sikkert mye som er blitt bedre òg, men det er en del sånne ting som jeg syns var bedre før.
Det er vel ingen som ikke syns det.
Nei,
Jeg tror ikke den er eneste passasjeren.
ไปรถไฟก็สะดวกสบายดี
Vi ser jo i ettertid at det skulle ikke ha godkjent disse alle disse
ไม่ต้องกังวลหาที่จอดรถด้วย
Det er konkurranse, så det blir så innmari mye billigere. For det første så blir det jo ikke billigere.
Så det er retorikken, vet du.
Så blir det ikke billigere, og så blir det mer komplisert, og så ja. Nei, det var faktisk mye som var bedre før. Det er sikkert mye som er blitt bedre òg, men det er en del sånne ting som jeg syns var bedre før.
Det er vel ingen som ikke syns det.
Nei,
Jeg tror ikke den er eneste passasjeren den som reiser.
เข้ามาในเขต Oslo S บริเวณด้านในของ สถานีรถไฟ Oslo S เดี๋ยวจะต้องเดินขึ้นไปข้างบนเพื่อที่จะไปต่อรถทริก บ้านเราเรียกว่ารถราง จะไป สถานทูตมาถึงสถานีรถไฟ Oslo S ตู้สำหรับซื้อตั๋ว ตั้งเรียงกันไว้เลย3ตู้ตรงนี้ Oslo S ถ่ายก็ต้องเลี่ยงผู้คนด้วย ยืนอยู่ชั้น2แล้วก็ถ่ายออกไปข้างนอก ตรงนู้นจะมีเรือใหญ่จอดอยู่ ตอนนี้รอรถทริก หน้าตาจะเป็นแบบนั้น เพื่อที่จะไป สถานทูตไทยที่ ออสโลนั่นแหละ แต่ไม่ต้องกลัวหลงเพราะลุงมาส่ง แล้วแกก็จะกลับมาทำงาน โอ้จะให้เห็นป้ายหน่อยว่าเหลืออีก3 นาทีรถจะมามันก็ มองไม่เห็นอ่ะ มันแวบแวบแวบ
Tanja.
อยู่ข้างหน้า Oslo S Hotel มาแล้วเบอร์11แต่ว่าไม่ใช่ของเรา ของเราต้องรอตรงนี้ มาแล้วคันนี้แหละที่จะไป ตอนนี้ก็ขึ้นมานั่งบนรถแทรมแล้ว ออกไปแล้ว ขึ้นปุ๊บออกปั๊บเลย
ผมจะมาทำใบมอบอำนาจผมไม่ได้มาทำ
ตึกที่เห็นนี่คือ ตึก
Ja, det er jo politikk. Er det olje?
สถานทูตไทย
Det er jo ikke med olje å gjøre.
นะคะ ป้ายืนรอคิวอยู่เข้าไม่ได้เข้าได้ที5 คน
Men Thailand er jo
เนี่ย อันนี้ก็คือรอบๆ
Ja, nettopp. Men Thailand må jo være interessert i at Norge pøser inn, nordmenn pøser inn penger der. Jeg skjønner ikke hva de holder på. Ja, men hvorfor? Ja.
สถานทูตไทยที่กรุงออสโลตึกนี้ ตอนนี้เสร็จแล้วป้าจะกลับบ้านแล้ว